ไล่ สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผม คลิปนี้ครับพามาชมคุณปู่ครับ กับรถใหญ่ๆใหญ่เจอใหญ่ครับ นี่ PC 200 รุ่น 5 ครับทำสีโกเบ อันนี้เป็นดินที่เขาไป เอาไปทำเครื่องปั้นดินเผาครับโซนอำเภอด่านเกวียนอู้ พี่ร็อกพี่ร็อก สายควันครับ <laughs> โคมาสุ CE 200 <laughs> โอ้ CE ครับ เขาทำสีมาใหม่ครับ ใส่ไม่เยอะครับเที่ยวละ พันกว่า 1,200 นะครับ วิ่งไกลมากครับขาเดียวก็10 โลนะ รอบละ1 ชั่วโมงอ่ะ แต่ผมว่าวิ่งแบบเนี้ยดี รถ แบบ ไม่ช้ำอ่ะมันวิ่งแบบ ไม่ต้องเที่ยวเยอะแต่ว่าได้เงินเยอะ มันไม่เหมือนว่าวิ่ง อย่างโซนบ้านผมเนาะ เที่ยวละ100วิ่งตั้ง40 เที่ยว <laughs> โอ้ยยกดำจนเมื่อย อันนี้ วิ่งไกลครับแต่ว่าราคาได้ครับ ไม่ได้ยกดำบ่อยนะครับการสึกหรอก็ น้อยครับอาจจะสึกหรอเฉพาะยาง ผมว่าวิ่งแบบนี้นี่ ดีกว่า แต่ก็แล้วแต่โซนหรอก แล้วแต่งานครับเลือกงานไม่ค่อยได้แล้วครับ ไป โอ้ใส่เยอะอยู่เด้นะ อีกคันหนึ่งครับพี่ร็อก คันนี้ กระบะต่ำครับ นี่กระบะสูง โอ้ ร็อกสายจวด อู้ กระบะยาวมากครับ โอ้โห บังฝุ่นหน้า โอ้โห รุ่นนี้เครื่องยนต์ 6 สูบครับ 130 แรงม้า control ก็ต่อยมวยครับ control ต่อยมวย อ้าว สลักหลุดแล้ว <laughs> หลุดแล้ว หลุดแล้ว หลุดไป เขาเรียกอะไรอะตรงนั้นนะ ผมก็เรียกไม่ถูกนะ เขาเรียกอะไรอะ <laughs> หลุดไปตัวหนึ่งแล้วนะ นั่นนะ หลุดไปแล้วตัวหนึ่งครับ คนขับแมคโครนี่นอนรอเลยครับ กว่าจะมาแต่ละคัน อันนี้มาซื้อดินเที่ยวละ 400 ครับ 400 โอ้ วันหนึ่งแมคโครก็ได้ไปเยอะเหมือนกันนะ ไป นี่ ใส่ประมาณนี้เองครับ 1,000 กว่าบาท โอ้ ไปคุยกับโชเฟอร์หน่อย สวัสดีพี่ ชื่ออะไรครับเนี่ย พี่ชื่ออะไร
ชื่อจุก
ฮะ
จุก
จุก
จอจานสระอุกอไก่
จอจานสระอุกอไก่ จุก จุก เสียดแน่นเฟ้อ <laughs> อันนี้รถพี่เลยเหรอ
ใช่
โอ้ มีกี่คันนะ
มีคัน
อ้าว เมียโทรตามแล้ว มีสองคัน
ใช่
ไอ้คันที่เสียนั่นใช่ไหม
ใช่
ไหนพี่ลองปิดประตูดูสิ ผมอยากเห็นทรงมันอะ สั่งเอาอีก <laughs> เอ <laughs>
อ๋อในขนาดนี้
PC 200 CE โอ้ย ทำเองเลยบ่นี่สีนี่
ใช่
ทำนานยัง
ลองเอามาทำได้
ฮะ
ทำได้
วันหนึ่งตักกี่เที่ยวนี่
ประมาณวันละ รถมา4 คันประมาณวันละ30-40 เที่ยวมัน
30-40 เที่ยว
แล้วแต่รถมาหลายคัน
คูณ400ใช่ไหม ตักเท่าไหร่
ค่าตักรถละ400
400โอ้ได้เยอะแท้ อันนี้ดินตัวเองบ่
ใช่ดินนาเจ้า
อืม
ปรับเป็นนาลึก
โอ
พื้นที่สูง้ไงปรับเป็นนาลึกไม่ทำนาปัง
แล้วขุดอย่างนี้มันต้องขุดเป็นสระเลยไหมอย่างนี้เนี่ย
ใช่แล้วเราเกลี่ย เราเกลี่ยปรับพื้น
อ๋อนี่ต้องถมคืน
ใช่เกลี่ยลง
อ๋อเกียร์ลงคืน
สูงไงเห็นไหมเราจอด
อ๋อ
สูงทำนาไม่ได้
อ๋อมันทำนาไม่ได้ เดี๋ยวปรับใหม่ก็คือเอาหน้าดินมากบคืน
ใช่
วางสนุกรถเกี่ยวเลยทีนี้
2 ปี
ฮะ
2 ปีเราเกี่ยวลงได้
2 ปีรถเกี่ยวลงได้เลย
แล้วนั่นก็ขึ้นบ่
คันนี้ซื้อมานานยัง
อันนี้ซื้อได้ประมาณ ได้นานอ่ะ เกิดมาทำพอขนาดเสียยังมาทำกัน
อ๋อ ทำไมเล่น PC เหรอ มันถูกป่ะ
แล้วแต่งบ เรา เงินเรามันไม่ถึง
อ๋อ สมาคมสังคมรถเก่า
แต่อย่างนึงถ้ามันก็ไม่ค่อย
แต่ว่าหาเงินได้เหมือนรถใหม่
เรื่องมาก
อืม
ตักได้เหมือนกัน
อย่างพวกนี้มันซ่อมง่ายเนาะ
ใช่อะไรหาง่าย
อืม นั่นหลุดแล้วเดี๋ยว
ใช่ เพราะ ตอนนั้นมันรุดใช่ไหมสลัก เชื่อมไว้มัน
รอนานเลยสิ
รถใหม่มันต้อง ซื้อรถใหม่มันต้องเงิน
โอ้ยซื้อรถใหม่มันก็ร้องหาแต่นู่น หางวด <laughs> มันต้อง
ใช่ มันไม่ได้มีทุนแบบ เราไม่ได้มีทุนแบบ
ตามทุนตามทุน
ตามกำลังเรา
ตามกำลังเรา
มากจะได้จะดีตั้งดี ร้อยลิตรวันเป็นร้อยเที่ยว
มันกินน้ำมันเยอะไหม
ไม่เยอะนะวันนึงประมาณ2,000
วันละ 2,000
แต่คันนี้ไม่ถึงคันนี้ไม่ถึง
ไม่ถึง
คันนี้ไม่ถึงคันนี้ประมาณวันละพันแบบนี้
วันละ1,000ดับเครื่องรอไหม
ปกติที่วิ่ง
อันนี้เราขุด เอาแค่ชั้นแค่นี้บ่
ใช่นั่นจะมีชั้นอยู่ใช่ไหม
อ๋อนั่นนะแล้วชั้นตรงไปมันดินอะไรนั่น
ใช่นั่นจะเป็นดินทำอิฐ แล้วก็ลงไปจะเป็นดินทำอิฐแดง
มีลูกรังไหม
ไม่มี
อ๋อ
ลูกล่างต้องขึ้นบนเนี่ย ล่างขึ้นไปเลยทางมัน
ฝั่งนู้นนะ
ใช่ครับ
อ๋ออันนี้เขตอำเภอโชคชัยเหรอ
ใช่มีโชคชัย ตำบลท่าจรุ
อ๋อ
นี่จะเป็นดิน คือเราชั้นบนนี่ชั้นบนนี่จะเป็นดินดำอิฐแดง ชั้นล่างจะเป็นดินทำเครื่องปั้นดินเผา
เอาแล้วทั้งหมดตรงนี้เราไปเอาตรงไหนนี่หมดตรงนี้แล้วเอาตรงไหนอีก
ลงไปข้างล่างอีก เดี๋ยว
ข้างในเหรอ
ตรงนี้นู้นข้างในก็มี
โอ้ข้างในก็มี โอ้
แล้วก็บอกไล่
แถวนี้รถเกี่ยวใหญ่ลงใช่ไหมนี่
ใช่ เรื่องเกี่ยวใหญ่
อ๋อ
ฝนตก
อีกนานไหมจะมาอีกคันหนึ่ง
เพราะว่ามันมาสองคันไงเพราะที่จะวิ่งอยู่สี่คัน
อ๋อ
สองคันคันสายก็เล็งผ่าน คันไปรับคนงาน
อืม ดูภายในยังไงเนาะนี่
อะไรเพื่อน
นี่ภายในครับ โอ้ VIP ตัวนี่ <laughs> โอ้ไม่ต้องมีแอร์แล้วเนาะ
ไม่มี มีแต่มา
ผมเคยแปลงรุ่นนี้แหละ เป็น control สั้น
แปลงได้เขาแปลงกันเนี่ย เขาต้องคอนโทรลสั่นเลย
เหรอ ผมเอาตัวนี้ยกไปนู่นใส่นู่นเลย ยกไปใส่นู่นเลย
เราก็ว่าง
อันนี้ control สายเนาะ
ไม่ใช่น้ำมัน control น้ำมัน
น้ำมันอ่ะ
ใช่
ใช่ไหม
control น้ำมันแล้ว ถ้ารุ่น3
รุ่นนี้
control สาย รุ่น5 control น้ำมัน
ไอ้รุ่นสามมันลูกหมาก
ใช่มันลูกมา
เอาดับเครื่องก่อน ต้องไปดับมือครับ ตามสภาพ
เราหากินตามกำลังเรา
มากินตามกำลัง
ตามกำลังตามเข้าไม่ได้หรอก มีแค่ไหนก็แค่นั้น เหมือนนกโลก หากินได้ก็โอเคแล้วมั้ง วิ่งนี่เซ็ตวิ่งนิดทำนิดแดงต่อ
มีลอกนาขายไหมหรือตักแต่ดินแบบนี้
ก็มีเขา แต่ส่วนมากนามันเนี่ยเราจะไปลงอิฐใช่ไหม ทำอิฐแดง
ทำอิฐแดง
ส่วนมากจะไม่ได้ขายส่วนมากจะวิ่งเองเลย
อ๋อ ทำอิฐแดงขาย
ใช่อิฐแดงลงนู่นอยู่ตรงนี้ ลงเราก็วิ่งทางวิ่งเข้ามาก็มี ส่วนมากนามันจะไปลงอิฐมัดไม่ค่อยได้ถมที่
ไอ้นี่มันเรียบน้ำมูลเลยเหรอ
น่ะมูล นั่นน่ะมูลน่ะได้เห็น มีต้นยางไหมน่ะมูลมัน
เนี่ย ฝั่งเนี้ยเป็นน้ำมูลครับ
ใช่
นั่งไปก็รอบละชั่วโมงเมื่อกี้
<laughs>
<laughs> โอ้
บางทีของผมจะลงแค่นี้ลงฝั่งไกลๆแต่น้องมันวิ่งไปลงนู้นวิ่งออกไปลง
อืม ครับ
แล้วแต่เขาสั่ง แต่คนสั่งเขาวิ่งลงนี่แถวนี้ ออกไปแล้วก็ถึง ทุกที่กระจกอยู่ตรงโน้นอยู่ไกลๆนะบางทีกระจกอยู่เขตนี่มาทาง
อืม
มาเขตนี่ไกลหน่อยนึง
ไกล เขาเรียกดินอะไรนะพี่
ดินเหนียวดินทำเครื่องปั้นดินเผา
ดินเหนียว
แถวบุรีรัมย์มาเอาอยู่เด้มาใส่แถวศรีสะเกษก็มา
อ๋อเหรอ
ใส่
อ๋อ
เอารถ10 โลมาใส่มาซื้อ
เอา10 ล้อไปใส่เอามาใส่
มาใส่แค่นี้แหละมาถอยลงไปนู่นใส่
อ๋อ
บุรีรัมย์ มาเรา
บุรีรัมย์ก็มาเอาอ่ะ
มา
อียะ
แถวชลบุรีก็มา
อืม เออ
บุรีจะเอา
มันมีแค่ที่นี่เหรอหรือว่ายังไง
มันจะมีเฉพาะที่ดินน่ะมันไม่มีทั่วไปพอไป
อ๋อ
พอเลยป่ากล้วยนั่นไปก็ไม่มีแล้วนะเป็นป่าไม่ยาวนั่นไม่มี
นี่นะ
ไม่ได้ใช่ มันจะมีแค่เฉพาะที่ใช่
อันนี้ใช่ เขาไปมิกอีกไหม
ใช่เอาผสมดินทรายดินเหนียวสองส่วนดินทรายส่วนหนึ่ง
อ๋อ
แช่ลงในบ่อเราก็รดน้ำไว้คืนนึง
ไม่ใช่ไอ้ดินเหนียวเหลืองๆทำไม่ได้เหรอ
แล้วก็จกออกมา เหนียวเหลืองถ้าเผามาปะทุเขาทำไม่ได้
อ๋อ
ไม่ใช่จะทำได้ทุกที
คือมันเอาเข้าเตาเผา
<laughs> ใช่เผาออกมา บางทีมันระเบิดออก
อืมไม่ได้
มันต้องดูด้วย ไม่ใช่จะจกขายอย่างเดียว ต้องดูเป็นด้วย
อ๋อ
ตอนแรกๆก็ดูไม่ค่อยเป็นเนาะเขาจก
ไหนพี่เลือกมาดูหน่อย ผมเลือกเป็ดถูกหรือเปล่าเมื่อกี้อันนี้ใช่เลยไหม
ตัวนี้ นี่ใช่เลย
นี่นะ
พอออกมาจะเป็นสีแดง
อืม
มันต้องเปิดเราต้องเปิดนาออกประมาณ50
ต้องอย่างนี้
เซน
อ๋อ
น้ำลงยิดที่เหลือเราขอมีเหนียว เหนียวเสร็จถ้าเขาเอาไปซะเราขุดได้ไปลงยิดได้ต่อมันลูก
อืม อาจจะมีแบบ หลายที่อยู่แต่เราไม่รู้เนาะ
มันก็มีหลายที่แต่เขามันอยู่ที่ว่าเขาจะหายหรือไม่หายแต่แล้วแต่จังหวะ
อืม โอเค เออนี่
บางที่มันก็มีแต่มันบางทีมันมีเม็ดกวาดผลไงนี่มันไม่มีเม็ดเห็นไหม
มันปั้นได้เลยเด้ เออ
ไม่มีฮะ
เออ
เพราะเขาใช้มือปั้นไง
เออนี่
แล้วถึงเกียร์เรายังตักขึ้น
นี่
เพราะมันต้องเป็นก้อนน้อยๆมันจะเปื่อย
อืม
ก้อนใหญ่มันก็ไม่เปื่อยใช่ไหม
โอเคครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับกับพี่จุกครับ สวัสดีครับ